โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเกมโลมา X นะครับเพื่อนๆอ่ะมาวันนี้นะครับขอกันหน่อยละกันนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับวันนี้เอาเข้ามานะครับอยู่ที่ 2,000 นะครับเพื่อนๆ auto ไปเลยนะครับเพื่อนๆมาดูกันหน่อยนะครับกับช่วงเวลา1ทุ่มนะครับ18นาทีเอ้ย16นาทีครับเพื่อนๆ1ทุ่ม16นาทีนะครับของวันที่21นะครับเดือน5นะครับวันนี้เอาเข้ามา 2,000 เล่น bet แบบเท่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ bet ที่210เพื่อนๆนะครับมาดูกันหน่อยวงการนะครับ วงการโลมา X นะครับเป็นตัวใหม่นะไม่ใช่โลมาของโจ๊กเกอร์หรือว่าโลมาตัวเก่าอ่ะไม่ใช่นะครับผมนี่เป็นโลมาใหม่นะครับเพื่อนๆรูปแบบคล้ายๆกันนะครับแต่ความปังผมบอกเลยว่า เฟี้ยวกว่าลงรูปนะครับเรียบร้อยครับเป็นไง ดุ้งไปเดเม็ดนี้นะครับ มาถึง 100% นะครับผมหนีกันอยู่แล้วนะครับผมจะไม่อยู่กันนานเนี่ย โป๊ะเข้าให้สวย โป๊ะเข้าให้ โป๊ะเข้าให้สวย โป๊ะเข้าให้สวย 7,000 นะเพื่อนๆเม็ดนี้มาคือจบ ผมบอกแล้วช่วงเวลาที่ผมเลือกนะไม่มีผิดนะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆจบสวย การันตีเลยครับว่าโดนแน่นอนนะเพื่อนๆเรียบร้อย จบ เม็ดอย่างนี้มารู้เรื่องได้เลิกกันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับดีดเข้ามานะครับอยู่ที่ 9,200 นะครับเอามาแค่อยู่ที่ 2,000 เท่านั้นนะครับดีดขึ้นมา 9,000 นะครับเท่ากับวันนี้นะครับบวก 7,000 นิ่มๆเลยนะในระยะเวลานะครับไม่ 3 นาทีในเกมโลมา X นะครับถ้าโดนใจนะครับอยู่ทางด้านล่างไปลองดูแล้วกันนะครับเลิกให้เป็นเย็นให้ได้นะครับไม่ถึง 3 นาทีผมเลิกนะครับดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ไม่ควรรับชมคลิปนี้สวัสดีครับพอแยกย้ายอีเวนต์